ตอบคำถามยอดฮิตในภาษาญี่ปุ่นว่าชินเซสึกับยาซาชิต่างกันอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ เราเรียนกันมาว่าชินเซสึและยาซาชิเอต่างก็แปลว่าใจดีด้วยกันทั้งคู่ แล้วมันแตกต่างกันอย่างไรล่ะ ไปดูกันเลยครับ คำว่าชินเซสึนั้นจริงๆแล้วมันพูดถึงการหยิบยื่นความช่วยเหลือ ในขณะที่ยาซาชินั้นเน้นไปที่ความมีน้ำใจหรือความเห็นอกเห็นใจ นั่นคือความแตกต่าง ชินเซสึนั้นจะเน้นไปที่การกระทำหรือว่าเน้นไปที่การช่วยเหลือ ในขณะที่ยาซาชินั้นพูดถึงด้านจิตใจเป็นสำคัญ ไปดูตัวอย่างกันเลยครับ เช่น ชินเซสึที่เน้นการกระทำและการช่วยเหลือนั้น ยกตัวอย่างเช่น ยามาดะซังบอกทางแก่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวประเทศญี่ปุ่น นั่นแสดงว่าการกระทำของเขาคือ การหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับผู้ที่มาท่องเที่ยวแล้วก็ไม่รู้ทาง อันที่สองคือการช่วยถือของให้ กรณีที่สิ่งของนั้นหนัก นั่นคือการหยิบยื่นความช่วยเหลือให้แก่อีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งชัดเจนว่าหมายถึงชินเซสึหรือว่าการที่ใครคนใดคนหนึ่ง ช่วยพาคนสูงอายุข้ามถนน นั่นคือเน้นที่การกระทำหรือการหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับผู้สูงอายุ ซึ่งก็คือชินเซสึแล้วยาซาชิที่เน้นทางด้านจิตใจล่ะ ตัวอย่างเช่น เราไปเที่ยวแล้วซื้อขนมมาฝากเพื่อนในที่ทำงาน อันนี้เน้นในเรื่องของจิตใจ ความมีน้ำจิตน้ำใจซึ่งกันและกัน ดังนั้นในกรณีนี้จึงใช้คำว่ายาซาชิหรือว่าคุณครูไม่ดุว่านักเรียนที่มาโรงเรียนสายเหตุเพราะว่าภายนอกฝนตก ซึ่งอันนี้ก็หมายถึงความมีจิตใจหรือเน้นที่การมีจิตใจเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ซึ่งจะใช้คำว่ายาซาชิ กรณีนี้แหละครับ กรณีที่ยามาดะซังเอาล่มให้เพื่อนยืมใช้หรือเอาล่มให้เพื่อนใช้ เพราะว่าเห็นว่าข้างนอกฝนตก จะเข้าข่ายชินเซสึหรือว่าหรือว่ายาซาชิกันแน่ การที่ยามาดะซังเอาล่มให้เพื่อนใช้ เพราะว่าเห็นว่าฝนตกนั้น จริงๆแล้วสามารถที่จะมองได้ทั้งสองกรณี หากเราเน้นที่การกระทำหรือการให้ความช่วยเหลือ ยามาดะซังให้ความช่วยเหลือเพื่อน เพราะว่ากลัวเพื่อนจะเปียกเป็นหวัด เนื่องจากว่าฝนตก ในกรณีนี้เราจะใช้คำว่ายามาดะซังนั้นเป็นคนที่ชินเซสึได้ แต่ถ้าเกิดเราเน้นที่จิตใจว่าเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจกัน เป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจ ไม่ได้เน้นไปที่การช่วยเหลือตรงนั้น เราก็จะใช้คำว่ายามาดะซังนั้นเป็นคนที่ยาซาชิได้ ดังนั้นในกรณีเช่นนี้จึงสามารถใช้ได้ทั้งคำว่าชินเซสึและยาซาชิและนี่เป็นความแตกต่างของคำว่าชินเซสึที่เน้นไปที่การกระทำในลักษณะของการช่วยเหลืออีกฝ่ายหนึ่ง ในขณะที่ยาซาชินั้นเน้นความมีจิตใจที่ดี เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนั่นเองครับ